เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ ยู ไอ ดี ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ ห้าพัน บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ประจำวันที่ สิบห้า เมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับอ่ะโอเคฮะกิจกรรมวันนี้เนี่ยก็คือจะมีตัวนี้เลยครับผมอยู่ที่พายอนนะครับชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมปลูกข้าวนั่นเองนะครับซึ่งจะมีให้เราทำทั้งหมด เจ็ด วันนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราลองทำกันดูฮะเพราะว่าอันนี้ผมก็อัดสดๆเลยนะครับยังไม่ได้ลองทำเหมือนกันนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็จะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคฮะเขาให้เราเดินทางไปที่ด้านขวานะครับของพายอนนั่นเองนะครับอ่าไปดูชาวนานะครับผมว่าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับการปลูกข้าวนี้อ่ะเดินไปครับตึ๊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 บมาแล้วโอ้มาที่นี่นะครับปลูกข้าวกันอยู่คนเยอะมากตรงนี้อ่าโอเคไม่รู้นะฮะว่าเขาจะให้เราทำอะไรโอเคฮะเหมือนจะให้เราคุยต่อนะครับปึ๊บปึ๊บก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมอ่าแล้วก็ให้เรามาเหมือนเก็บข้าวหรืออะไรสักอย่างตรงนี้นะเอออ่ะเดินเข้าไปนี่เกี่ยวข้าวไปครับใช้ธนูเกี่ยวข้าวไปปึ๊บคนเดินตามกันพวงเลยอ๋อนี่นี่นี่เขาให้เก็บเขาให้ยิงหินครับเขาให้ยิงหินโอเคมันมีหินขึ้นมาครับโอเคฮะหลังจากนั้นเราก็คุยต่อครับกับคนเดิมอ่าแค่นี้ครับเราก็จะได้ของรางวัลแล้วครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับจะได้ตั๋วอาหารนะครับหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ Refine Job Potion นะครับก็คือยาเพิ่ม job นะครับสองอันนะครับ Meteoric Chain นะครับอ่าโซ่คูณสี่ หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ Bowling Ghost Panacea นะครับเป็นน้ำยาที่ทำให้ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง หนึ่งชั่วโมงหนึ่งอันนั่นเองนะครับแล้วก็ Nature Grace นะครับอันนี้อะไรไม่รู้เดี๋ยวเราดูกันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นค้อนเอาไว้ทุบโบลิ่งนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดครับนี่โอ้โหได้เพียบเลยมาเพียบอ่ะโอเคฮะและสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือเจ้าตัว Nature Grace ตัวนี้ครับเมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ยเอ้ยมันวิ่งไปที่ Prontera ว่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไปที่ Prontera ดูครับว่ามีอะไรที่แลกจากตัวนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันบอกว่า can be used to redeem uh, ornament with Aris in Prontera นะครับโอเคฮะมีอ่านติดๆขัดๆบ้างนะฮะไปว้าไป Prontera กันเลย มาดูกันว่าไอตัวไข่เนี่ยมันมันให้แลกอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไอค้อนทุบโบลิ่งเนี่ยก็คือเอาไปทุบโบลิ่งตรงนี้ได้ด้วยนะฮะอ่านี่มาทุบโบลิ่งตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อุ๊ยได้การ์ดเลยนะฮะแล้วก็มาเคลมของตรงนี้ด้วยครับอ่ะ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองให้มันพาเราไปครับ ว่าอยู่ตรงไหนอ๋อเหมือนจะอยู่ที่เดิมเลยนะ เหมือนจะอยู่ที่เดิมเลยครับผมตรงนี้เลยนะฮะเข้ามาดูซิ อ๋อจะมีน้องหมีแพนด้าครับผมน้องหมีแพนด้าเป็นส่วนหลังนะครับตัวนี้นะฮะก็คือสร้างความเสียหายต่อ monster เผ่า plant สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็โดน monster เผ่า plant เบาลง สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเฮ้แอนิเมชันไม่ขึ้นนะครับก็ เก็บให้ครบสี่อันนะครับก็คือสี่วันนั่นแหละครับผมวันนี้วันแรกนะครับเก็บครบสี่อันแล้วก็มาแลกน้องแพนด้าได้เลยนะฮะน่ารักมากๆเลยนะฮะนี่ โอเคเนาะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเป็นการอัปเดตกิจกรรมคร่าวๆนะครับตรงนี้เลยนะฮะก็พรุ่งนี้จะมีกาชาใหม่เข้ามานะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนี้อย่าพลาดกันด้วยนะครับผมนะเพราะว่าถ้าพลาดไปเนี่ยก็จะไม่ได้อีกแล้วนะครับน้องแพนด้านะครับแล้วก็ได้พวกค้อนได้พวกอ่าโซ่อะไรต่างๆนะครับผมโอเคฮะก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มาแจ้งเตือนกิจกรรมเฉยๆครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ